สวัสดีครับกลับมาพบผม Golf Rider นะครับและตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ไชน่าทาวน์เยาวราชนั่นเองในค่ำคืนของวันตรุษจีนนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามี Street Food อะไรอร่อยๆตามมาดูกันเลย แล้วนี่ครับร้านแรกที่เราได้แวะแวะกินเพราะว่ามีหลายร้านมากแต่เข้าไม่ได้คนเยอะมากแล้วร้านแรกที่เรากินนะนี่ครับหมึกไข่ กินกันว่าเด็ดเปล่า หืมหอมร้านน้ำจิ้มน้ำจิ้มแซ่บมาก โหอร่อยว่ะ น้ำจิ้มเผ็ดดี ใช้ได้เลยครับ หมึกก็โอเคอยู่หมึกไข่ เนื้อดี ไปเดี๋ยวไปร้านต่อไปกัน ตอนนี้อยากกินหลายร้านเลยแต่กินไม่ได้รอคิวไม่ไหวเพราะว่าคิวเยอะมากเลยโอ้โหวันนี้ เรียกว่า Street Food ที่นี่นี่น่ากินหลายร้านครับแต่ว่า ผมรอไม่ไหวจริงเพราะว่าคนคนเยอะมากๆเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายเท่าที่ผมทานได้แล้วกันครับ เราก็ถ่ายถ่ายรูปเล่นรอไปก่อนเพราะว่าระหว่างนี้คือร้านไหนก็เข้าแทบไม่ได้นะครับท่านผู้ชมแน่นมากๆ ตอนนี้เราก็ได้มาครับข้าวโพดผัดเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันวันนี้เราจะไม่เน้นของอร่อยเน้นของแปลกแล้วกันเพราะว่าถ้าของอร่อยนี่หูรอไม่ไหวคนเยอะมากนะนี่ฮะข้าวโพดผัดเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าเป็นไง เขาบอกว่าเขาผัดกับชีสนะใช้ ไฟเขาเรียกอะไรนะไฟเบิร์นเหมือนซูชิอ่ะนะลองชิมกันว่าอร่อยไหม โอ้ข้าวโพดแน่นๆมาครับไป เฮ้ยอร่อย มันเหมือนเรากำลังกินข้าวโพดอบเนยอ่ะแต่ว่าเขาใช้ชีสอ่ะมาเป็นตัวนำให้มันหอมขึ้นพอกินแล้วรสชาติมันเออกลมกล่อมแบบไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะลงตัว ไปครับเดี๋ยวไปหาอะไรกินเติมต่อดีกว่า เมื่อกี้เรากินของคาวไปเยอะเราต้องหาน้ำให้ให้คอลื่นหน่อยจะได้ไปต่อได้นะครับแต่นี่ครับน้ำตาลสด มีลูกตาลด้วยมีเนื้อลูกตาลด้วยเรามาชิมกันว่ารสชาติเป็นไง โอ้หวานหอม ต้องบอกว่า Street Food ที่นี่เอาจริงตั้งแต่เดินมาเนี่ยน่ากินหลายร้านมากตั้งแต่เดินมาเนี่ยแล้วเลือกที่จะกินเนี่ยก็อร่อยทุกร้านนะไม่มีร้านไหนเลยที่รู้สึกว่ากินแล้วไม่อร่อยต้องบอกว่า Street Food ที่นี่ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับท่านผู้ชม
เผ็ดน้อยเผ็ดกลาง
เอาเผ็ดกลางๆนะครับพี่
กลางนะ
อันนี้อะไรไก่ติดมัน
ใช่ นุ่มแบบเข้าเนื้อครับรสสัมผัสนี่โหสุดยอดละ
ทีเด็ดเลยอ่ะพี่
เด็ดเลย
จัดไปลูกพี่ลุยครับผม
นิดเดียวนิดเดียว เรียบร้อย
ย่างย่างไม่ทันเลยนะฮะร้านนี้
ร้อยห้ากับสี่สิบร้อยสี่สิบห้าครับ ร้อยร้อยสี่สิบอ่ะ ร้อยเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบแล้วกันจะไม่มีทอนเอาไก่ติดมันเดี๋ยวจำไม่ได้ ใส่เตารถให้นะเดี๋ยวจะจำ
อ่า
ไม่ได้โอเคนี่สัญลักษณ์ว่าอันนี้
สับปะรดนี่คือเด็ดใช่ไหมพี่
เด็ดเลยเด็ดสุดมานี่
โอ้โห จัดไป
ได้รู้ว่านี่เด็ดอย่าไปแย่งกันนะ
ได้เลยพี่เออ
ร้อยสี่สิบห้าครับ
พี่เขาบอกอย่าไปแย่งกันนะอันที่ติดสับปะรดอะเขาบอกอร่อยมากเดี๋ยวเราไปชิมกันเราก็ได้บาร์บีคิวมาแล้วหนึ่งสองสามสี่ เขาบอกว่าอันที่ติดสับปะรดที่ไม้เนี่ยเขาบอกว่าเด็ดมากกินอันแรกเลยแล้วกันอยากรู้ว่ามันเด็ดอย่างที่เขาพูดหรือเปล่าเขาบอกว่าอันนี้เป็นไก่ติดมันนะเขาบอกว่าเป็นทีเด็ดของร้านย่างแทบไม่ทันเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรากินเลยนะฮะ อืม เฮ้ยอร่อยว่ะเฮ้ยอร่อยจริงๆอร่อยจริง เนื้อไก่มันนุ่มอ่ะแล้วมันก็หอมกลิ่นแบบ ซอสอ่ะ เออเชื่อเขาแล้วที่เขาบอกว่าแม่งย่างย่างแทบไม่ทันคนมาซื้อเยอะมาก มาต่อมาครับอันนี้ไส้กรอก ก็อร่อยนะแต่สู้ไม้เมื่อกี้ไม่ได้ ไม้เมื่อกี้อร่อยกว่า หมูครับผมอันนี้หมูอย่างเดียวนะ ผมบอกว่าร้านเนี้ย ซอสบาร์บีคิวเขาทำอร่อยมากเลยอร่อยกับทุกอย่างเลยซอสอะชูรสชาติมากทำให้บาร์บีคิวมันอร่อย แล้วเขาก็ย่างแบบ เหมือนเขาเรียกอะไรนะ อุณหภูมิกำลังดีอ่ะมันกลิ่นมันหอมอ่ะ ไม้สุดท้ายครับไก่อันนี้ไก่ธรรมดาไม่ใช่ไก่ติดมันแบบเมื่อกี้ไก่ปกตินะลองกินดู อืม สรุปมาที่ปักสับปะรดที่เขาบอกเนี่ยไก่ติดมันอร่อยสุด confirm ครับเจ้าของร้านเขาไม่ได้ขี้โม้เราอร่อยจริง นี่ก็คือการเดินไชน่าทาวน์วันตรุษจีนก่อนวันจริงคร่าวๆนะครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวโดยประมาณของวันนี้นะครับผม Golf Rider และช่องรีวิวแบบรีบๆก็ขอตัวลาไปก่อนครับและเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปทำอะไรหรือพาคุณไปเที่ยวที่ไหนหรือรีวิวอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย